นั่งเรียบร้อยนั่งดีๆนั่งสบายสบาย
เออ คุณอันนี้คุณเบลเจ้าของร้านดาราถาเป็นร้านไอศกรีมใช่ไหมฮะเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขายเจลาโต้เพิ่งเปิดค่ะพี่นะ
เพิ่งเปิดเหรอ
ใช่ค่ะเปิด
ผมแล้วที่เคยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นไม่มีลูกค้าเลยใช่ไหม
อ๋อจาก60กลายเป็น10,000ค่ะ60 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจ60กลายเป็น10,000หมายถึงอะไร
ก็ขายได้วันละ60จาก60 บาทหลังจากพระอาจารย์ไปเจิมร้านให้ก็กลายเป็นวันละ10,000อย่างไม่ได้ก็7,000 6,000
คุณโกหกหรือเปล่าคุณกล้ายืนยันไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
<laughs> ถามทั้งซอยค่ะตอนนี้ดังระเบิดระเบ้อ
จริงเหรออันนี้พาพระอาจารย์ชาญลงไปเจิมนานหรือยังครับเนี่ย
วันที่
วันที่ 23มีนา
23 มีนาค่ะแล้ววันที่
มีนา
28 มีนาคนก็หลังจากวันที่แผ่นดินไหวคนก็เริ่มเข้ามา แล้วคนก็แชร์ในกระแส
ครับ
TikTok ตอนนี้ร้าน mass คือดังใน TikTok มาก คนในข้างในซอยไม่มีค่ะมีแต่ข้างนอก
แล้วใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักพระอาจารย์ชาญณรงค์
คุณป้าคุณป้าหญิงแน็กค่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วนิมนต์ท่านไปร้านกี่ครั้งละ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ท่านทำอะไรให้บ้างพอไปที่ร้าน
ครั้งแรกอะค่ะครั้งแรกก็ไปเจิมให้ค่ะ
ใช่ ไปเจิม
ใช่ค่ะ
ท่านไม่
เจิม
ได้วางฮวงจุ้ยอะไรให้เหรอหรือยังไง
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไปเจิมตอนแรกคือหนูไม่เชื่อด้วยบอก
เป็นคนไม่เชื่อด้านพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เชื่อค่ะแต่ว่าเหมือนเราลองไปทุกอย่างแล้วอะ
อ่า
จนแบบท้อแล้วค่ะ
ท้อเลยเหรอกะจะเลิกร้านแล้วใช่ไหม
ใช่ <laughs> อุ๊ยพี่ถ้าพูดถึงอะเนี่ยนี่ร้านที่สี่แล้วนะคะ
ร้านที่สี่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำไมมาเจอพระอาจารย์ช้างเลย
ใช่แต่ละร้าน
บน
ถ้าเจอ
นี่มูลค่าแบบเยอะมากเลยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้โห
คือวันนั้นไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณป้าบอกว่าให้ไปเดี๋
หมดหนทางละ
ยวป้าจะนิมนต์พระอาจารย์มาหนูเอออยากทำอะไรก็ทำไปเถอะคงไม่
อืม
ทำไปก็ทำมาแค่นั้นแหละ
อืมอืมอืม
ตอนที่ท่านมาก็ยังบอก น่าจะเจิมเฉยๆนะพอขายได้เวลาแบบลูกค้าไม่มี
อืม
เด็กๆจะบอกว่าครูบาช่วยหมูเด้งด้วยโอ้โห ต่อแถวกันเต็มเลยค่ะทุกวันนี้ลูกค้า
อืม แล้วอะไรนะจะปิดร้านแล้วอยู่ดีมีลูกค้ามาต่อคิวสามรายเหรอหรือยังไง
ไม่ค่ะพี่ทุกวันนี้คือต่อคิวโต๊ะไม่พอไม่พอนั่ง
ร้านทุกวันนี้ต้องจองคิวเหรอถึงจะได้เข้าไปเนี่ย
ใช่ค่ะพี่ต้องจองคิวต้องถามว่าช่วงไหนมีคนไม่มีคำว่าไม่มีคนมีอยู่ห้าโต๊ะ
โอ้โห อ่าฮะ
ห้าโต๊ะนะคะพี่ห้าโต๊ะนี่วันละเป็นหมื่นนะ
ครับ เหรอ
จริง <laughs> แต่ว่า
แล้วโต๊ะหนึ่งตกเท่าไหร่ครับเนี่ยสองสามพันเลยเหรอ
อุ๊ยค่ะไม่ หลักร้อย
หลักร้อยเหรอ
ขาย60 70 90นะ
อื
ไม่ได้ขายแพง
มแล้วร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
11 โมงถึงเอ้ย 11 โมงถึง4
ช่วยบอกได้ไหมเดี๋ยว
ทุ่มค่ะ
ช่วยบอกได้ไหมว่าพิกัดร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคนที่ดูคลิปเขาจะได้ตามไปอุดหนุน
อยู่ตรงพหลโยธิน53ค่ะ
ครับอ่าฮะ
บางเขนกรุงเทพถ้าสมมติว่ามาจาก BTS ก็ลง BTS กรมทหารราบ11แล้วต่อวินเข้าไปหรือว่าเดินเข้าไป400เมตรใน TikTok search ใน TikTok ได้ค่ะคาเฟ่ดาราถาคาเฟ่ mass อยู่
เพราะว่าตอนนี้น้องนับถือพระอาจารย์ชาลง100% เลยใช่ไหม
ใช่ มากค่ะ กำลังจะเอารูปใส่หน้าปกร้านแล้วค่ะตอนนี้
เทวดามาโปรด
เอาอย่างนั้นเลยเหรออ้าว
<laughs> ใช่
ก็ขอให้โชคดีครับ
เทวดามาโปรด
ขอบคุณค่ะ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับผม
เทวดามาโปรดแล้ว